เรียนอีหลี
ฝึกงานฟิน
เงินบ่ขาดมือ
จ็อบปุ๊บ
งานตาช
มา PIM ชีวิตปังปัง
PIM คีเสิร์ฟ
ถ้าเบื่อการเรียนทฤษฎี
แล้วบ่อยากเรียนในห้องอย่างเดียว
เรียนแล้วก็ได้เฮ็ดงานทันที
แถมมีเงินใช้ระหว่างเรียน
มาตามมาเรียน PIM นะคะ
ที่ PIM มี Work Based Education
ให้ได้ลองได้เฮ็ดเบิ่งว่ามักหรือบ่มัก
ได้ทั้งประสบการณ์การเฮ็ดงาน
แถมมีตังค์ใช้ระหว่างเรียน
ไม่ต้องท่าจ็อบก็ได้งานเลยจริงๆ
หลักสูตรเยอะมาก
หลายแบบหลายอย่างที่ตอบโจทย์ว่าเฮาอยากเป็นอีหยัง
เรียนหนุก ทำงานเป็น ตังค์ดี แถมได้ประสบการณ์แบบจัดเต็ม ได้แรงอกพี่น้องเออ
เรียนจากประสบการณ์จริง
ได้คำแนะนำจากมือโปรที่อยู่วงการจริง
ๆ เก่งไวนัด ไม่ต้องท่าเรียนจ็อบ
ทุนการศึกษาเพียบ
PIM Easy
สมัครเรียนง่าย
ถ้าโทรกลับ
รับทุนเลย
บ่ตัดสิทธิ์ TCAS
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆ นะคะ
มาสมัครกันนักๆ เน้อครับ
กดละบ่ กดละบ่ ฟ้าวกดเลย